สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็ ฝนตกนะครับผมก็ จะมาพาพ่อพลายทองคำกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่า จะมีระทึกหรือไม่ระทึกนะครับผมเพราะว่า พลายทองคำนี้ก็เพิ่งมาอยู่กับเราได้สองเดือนกว่าเนาะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะ พาพ่อพลายมามัดไว้ที่ป่าครับผมตอนนี้ก็ จะพาพ่อพลายกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับผม เวลาที่เราเข้าไปหาเขาเป็นยังไงครับวันนี้
สวัสดีค่ะ ก็ได้เวลาพาพ่อพลายกลับบ้านนะคะ ทองคำมาอยู่ในป่านี้ ผูกโซ่ยาว จะให้ควาเลนพากลับบ้านหรือเปล่าค่ะ ต้องมาดูกันนะคะ โอ้ เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมครับอู้ ติดช้างแดงครับผม
โอ้ยืนนิ่งเลยค่ะพ่อพลายดู
หูกลางเลยครับ
โอ้ ดูค่ะ ดูหูกลางเลยนะคะควาเลน
ทำ มาเร็ว มา
ควาเลนเรียกจะมาหรือเปล่านะคะ
มามามา ต้องให้เขามาสุดโซ่ก่อนนะครับผม
นิ่งค่ะนิ่ง
นี่ครับ ไม่หูไม่กระดิกนะครับผม ทำ มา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 
นี่ค่ะ นิ่งค่ะ ไม่มา
มา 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 ไม่มาครับผม ถอยมีถอยด้วย
มีถอยด้วยไม่มานะคะ ทองคำ
เดี๋ยวไปดูครับเข้าไปก่อน
จะให้พากลับบ้านหรือเปล่านะคะ
เป็นไงเนาะ ให้จับหรือเปล่าครับ
เป็นอย่างไร คอลิน ทองคำจะให้พากลับบ้านไหม
ครับ มา มามา มา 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 มา
โซ่ยาวหรือเปล่าคะนี่ ถึงนี่ไหม
มา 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 ถอยก่อน
อ่า
ถอยก่อนถอยก่อนมา มา มาสุดโซ่ก่อนนะครับ
อ้าว ทองคำมาแล้วค่ะ
มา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  มา เดินมา เดิน เดิน เดินไป เดิน เดินไป เดิน มา เดิน เดิน
หันหลังให้แล้วค่ะ หันหลังให้แล้ว โอ้ ลุ้นเหมือนกันนะพ่อพลาย
เดิน เออ
แม่ควานก็ลุ้นนะคะ
เออ
เพราะว่าเรียกตั้งนาน
เออเรื่อยหน่อย เรื่อยหน่อย เออ เอา เอานี่เออ เอา เอานี่เอา เตะสู้ก่อนครับถูกสู้ก่อน
เขาไปได้ไหมนี่ หืมทองคำ
เอา
ฮ้าวทองคำฮ้าว มาอยู่ป่าแป๊บเดียวก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ
ว่าจะจำในของไม่ได้นะครับหูกลางเลย
โอ้ หูกลางนะคะเรียกตั้งนาน หืมเรียกตั้งนานนะทองคำ
ปฏิกิริยาช้ามากเลยครับผม มาเก็บโซ่ไว้นะเก็บโซ่ เก็บโซ่ เก็บโซ่เลย เก็บโซ่นะเก็บ เก็บโซ่หนึ่ง เออ
ให้ออกมาเกิดข้างนอกได้ไหมฟาเลน
เดินไปข้างนอกเลย เดินไปข้างนอกเออ ครับที่แคบครับผมเออ
อ่าเพราะว่าแคบค่ะที่แคบให้ทองคำออกมาข้างนอกก่อน
เชิงโล่งก่อนครับผมเออ เออไป เออ เออ ไปเออเออ เออ เออ ไป เออ เออ
มากลับบ้านทองคำกลับบ้านฝนจะตก
ไปเออ
ตอนนี้ก็เริ่มจะลงเม็ดแล้วนะคะ
เออ เออไป เออ
อ๋อ
ไปเออ
มามากลับบ้าน มาทางนี้มาทางนี้ทองคำ
เออไป
มามา
เออ เออ เออไป
มาทางนี้มาทางนี้นี่ มาทองคำมามาเยอะ
เออไป
อ่ะ ไปคนละทางแล้วมาทางนี้
ไป เออ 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 ไป เออ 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 ไป
ทองคำว่าไม่อยากกลับบ้านเลยพ่อแต่ว่าฝนใกล้จะตกแล้วทองคำ
ไป เออ เออ
เมื่อกี้ก็มีโปรยๆลงมานะคะ
ไป ไป เออ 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 มามามา มามา มา
โอ้ ลุ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าโซ่ยาว แล้วก็เรียกตั้งนาน
เก็บโซ่เป็นหรือเปล่าเนาะนี่
เก็บโซ่เป็นไหม
หรือว่าให้ควานเก็บเนาะนี่
ทองคำเก็บโซ่เป็นไหม
เก็บโซ่ เก็บโซ่เก็บโซ่ เก็บเก็บเก็บ เก็บโซ่เก็บ
เก็บเป็นไหมเก็บเป็นไหม
เก็บโซ่ เก็บโซ่เก็บเออเก็บ เก็บโซ่ โอ้ใส่ว่าเก็บโซ่เป็นนะครับนี่ โอ้ยฟาเลนเก็บเองแล้วแบบนี้
<laughs> โอ้ ทองคำบอกว่าให้พ่อทำงาน ทองคำเก็บโซ่ไม่เป็นนะคะ
เออจับเออ จับเออ โอ้นึกว่าต้องทำเก็บโซ่เป็นนะครับผมใช้ได้เก็บไม่เป็นครับ ก็เลยให้ควาลิมเก็บ
ทองคำว่าอยู่ป่ากำลังสนุกเลย ชอบไหม
มาเยอะฮะ
ทองคำมาอยู่ป่าแบบนี้ชอบไหม
ฮะ นี่นะฮะ เนี่ย โอ้ มาวันเดียวมาแม่มหมดเลยครับผมนี่ ต้องไป ไปขัดกันอีกเลยครับนี่ อันนี้ขัดตัวอีกครับผมนี่
เป็นช้างป่าเลยวันนี้
สองสองเห็นไหมไปไหน เอาสอง ด่านมันนี่ไม่ลื่นนี่
ถอดรองเท้า
หู หู หูหูหูโอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ ทั้งแดง ไปกันเลยครับผม โอ้ เปลี่ยนสี ภายในวันเดียวครับผม
เปลี่ยนสี
เป็นช้าง ช้างปะเป้ง สีแดงเลย
เดินทางกลับบ้านก็มาเจอน้องวัวนะคะมาเลี้ยง มีเดินเอียงๆค่ะ หันมามองน้องวัวนะคะ
ครับเดี๋ยวมองครับ เดี๋ยวมองวัวนะครับ ไม่ว่าจะจะวิ่งครับ
ควานเลนนึกว่าจะวิ่งนะคะ
ร้อนมากเลยครับผม
พอตอนเดินผ่านน้องวัวนี้หูจะกลางๆนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะทองคำ แม่ใหญ่ถามแม่ใหญ่ถามไปไหนมา ดูบอดี้การ์ดก็มาถาม บอดี้การ์ด อ่ะ
เอา ฮะ
ไป ไปกินน้ำไปกินน้ำ
โอ้
ก็มากินน้ำตอนเที่ยงที่บ้านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้พาพ่อพลายค่ะออกไปผูกที่ป่านะคะ ควานลินก็พากลับบ้านได้ค่ะ
ก็จะอาบน้ำให้ให้กับพ่อพลายครับผมว่า เนื้อตัวแดงหมดแล้วครับต้องอาบน้ำกินน้ำก็อาบน้ำครับผม
กินน้ำเสร็จก็ นอนให้ควานเลนอาบน้ำขัดตัวให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็พาทองคำไปผูกที่ป่าค่ะ ก็ให้ควาเลนพากลับบ้านได้นะคะ ตอนแรกก็มี นิ่งค่ะนิ่งนานพอสมควรกว่าจะให้ควาเลน เอ่อกว่าที่ ควาเลนเรียกจะมานะคะ ก็ พ่อพลายก็ใจดีมากๆค่ะให้พากลับบ้านได้นะคะเพราะว่าผูกโซ่ยาวค่ะ เห็นควานเลนเรียกแล้วเขายืนนิ่งก็ มี ห่วงเหมือนกันนะคะกลัวเขาจะไม่ให้พากลับบ้าน แต่ก็พ่อพลายก็ให้พากลับบ้านได้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ